สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Story ก็ DIY นิดนึงนะครับผมผมมาทำอะไรในห้องน้ำนะครับวันนี้ผมจะมา เปลี่ยน ฝา โถส้วมนะครับผม ก็วันนี้ซื้อมาในราคาประมาณ299 บาทนะครับที่บิ๊กซีไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะครับผมคิดว่าน่าจะ จำเป็นมันจะเป็นต้องใช้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสาเหตุที่ผมเปลี่ยนเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเค อุปกรณ์ผมก็น่าจะมี กุญแจประแจเลื่อนนะครับผมตัวเล็ก แล้วก็อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ เพิ่งมาเปลี่ยน มาดูกัน โอเคครับบริเวณตรงนี้นะครับมันแตกนะครับ นี่มันแตก เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากพลาสติกที่มันกรอบก็ได้นะครับผม มันแตกเดี๋ยวเราก็เลยต้องเปลี่ยนมัน เพราะนั่งเข้าไปมันก็จะเจ็บนะครับผมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูน็อต ข้างหลังกันครับว่ามันมียังไงบ้าง โอเค นี่เป็นน็อตด้านหลังนะครับ เป็นน็อตด้านหลัง ที่ยับจับยึดติดอยู่2อัน เดี๋ยวเรามาทำการถอดกัน โอเคครับสำหรับแม่บ้านนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ
Okay.
ที่บิ๊กซีมีขายนะครับผม เป็นอะไร แต่ต้องดูบาง ยี่ห้อนะครับบางรุ่นมัน ตัวฐานจับจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็วิธีสังเกตนะครับให้ดูฐานตัวนี้ ฐานตัวนี้นะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีฐานบางตัวมันจะมีฐานอยู่แค่
Okay.
สั้นแค่นี้นะครับผมต้องดูว่า บางทีมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมคิดว่านะครับผม พยายามเวลาเราเลือกซื้อเราต้องเลือกดูฐานนี้ก่อนนะครับผมว่าวิธีการ มันเหมือนกันไหม ไม่งั้นวิธีง่ายก็คือการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเราถ่ายรูปฐานมันก่อน แล้วค่อยไป เลือกซื้อไม่งั้นมันจะผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำงาน แกะกล่องเลย โอเคครับเนี่ยฮะ ฐานที่ผมซื้อมามันก็ จะออกคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับจะคล้ายๆกัน นี่ครับมันจะมีคล้ายๆกัน อุปกรณ์ ไม่ทราบว่าให้อะไรมาบ้าง อุปกรณ์ก็มีแค่น็อต ตัวล็อกตัวนี้นะครับผม นี่ของเก่า ก็ต้องดูว่าอันไหนมันแข็งแรงกว่าถ้าตัวไหนมัน คิดว่าน็อตตัวนั้นมันแข็งแรงกว่าก็เก็บไว้ใช้ครับ ซึ่งมันน่าจะมีประโยชน์กว่า โอเคอันนี้มันผมว่ามัน เล็กเกินไปนะ ไม่น่าจะแข็งแรง ผมว่าตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่า ผมใช้อันนี้แล้วกันครับ ใช้อันเดิมมัน ก็สวมไปนะครับมันเป็นแบบ มีตัวสวมอยู่แล้วสวมเข้าไปเลย โอเค ตัวนี้มันก็มีลูกยางมันตัวนี้ครับปกติมันจะมีลูกยางนะฮะแต่วันนี้ ไม่มีมาไม่มีติดมาด้วย ถ้านั้นเราคงต้องไป ถ้ามีโอกาสเจอก็ต้องไปซื้อมาติดเอาครับมันจะทำให้ ยืดหยุ่น นิ่ม โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่เลย ก็ขันพอตึงๆมือนะครับเพราะมันเป็น พลาสติก ถ้าขันแน่นเกินไปเกลียวมันจะหวาน หวานนะครับหวาน โอเคครับก็สำเร็จแล้วครับ ง่ายๆครับผมสิ่งที่เรา ทำได้
Okay.
เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ